สาธุสาธุสาธุ ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์และบารมีองค์พระปฏิมากรซึ่งประดิษฐานอยู่ภายในพระอุโบสถ รวมไปถึงพระภูมิเจ้าที่พระนีเจ้าทาง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาล องค์ท้าวเวสสุวรรณ จงปกปักรักษาคุ้มครองคณะท่านเจ้าภาพทุกท่าน แฟนคลับของพระเอกโตโต้ และบรรดาท่านผู้ชมผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่อยู่ภายในลานเนื้อนาบุญแห่งนี้ ที่เอ่ยนามมาทั้งหมดนั้นครับขอให้ทุกท่านอย่าได้ต่ำกว่าคนอย่าได้จนกว่าใครมีเงินกินไม่ไหวใช้ไม่หมดไม่ว่าอนาคตหรือปัจจุบัน อวยพรทุกท่านจง ร่ำรวยรุ่งเรืองมั่นคงมั่งคั่ง ทุกท่านครับจากทีมงานการแสดงของ พระเอกสองพี่น้องผู้สร้างสรรค์ต้อมนิรันดร์โตโต้พิวันอัญชลี รวมโดยวงดนตรีปี่พาทย์และรับร้องบรรดาผู้ใหญ่มณีแห่งจังหวัดอ่างทอง ระบบแสงสีเสียงเวทีที่สุดอลังการครับ สุภชัยไลท์แอนด์ซาวด์ รวมสร้างความบันเทิงในช่วงคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบกับทีมงานโตโต้แดน เต็มอิ่มและจุใจในค่ำคืนวันนี้กันอย่างแน่นอนครับ
เพลงช้าเข้าสู่เพลงเร็วจากศิลปินในทีมงานครับ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ชาวอำเภอแสวงหานะครับขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามกันมาด้อมทั้งหลายนะครับขอบคุณอย่างสูง
ครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่นำสิ่งของไปวางเก้าอี้นะครับไปวางเก้าอี้นะครับก็เอาไปจองที่ที่อย่างนั้นนะครับทำให้ถูกนะครับดังนั้นก็ขอนะครับความร่วมมือนะครับท่านจะนั่งก็ไปนั่งได้เลยนะครับท่านจะนั่งก็ไปนั่งได้เลยนะครับหลังจากนะครับเก้าอี้ที่เราจัดให้ทาง FC ของนะครับดนตรีของลิเกนะครับ ครับท่านอย่าใช้นำสิ่งข ของไปวางขวางนะครับสำหรับบรรดาพ่อแม่พี่น้องที่จะไปชมลิเกนะครับ ดังนั้นนะครับขอความร่วมมือนิดนึงนะครับเรามีน้ำใจซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าเราเองเราก็ไม่ได้เก็บค่าเก้าอี้นะครับเพื่อให้บรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับได้มารับชมนะครับลิเกดีๆลิเกดังๆนะครับดังนั้นก็ขอให้มีน้ำใจร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
สาธุสาธุสาธุข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เจ้าพ่อไก่ทองและรับรู้เอาไว้ ทีมงานนิรันดร์อภิวันชลีขอนอบน้อมสักการะไว้ณที่นี้ความดีความชอบจะเป็นของคณะท่านเจ้าภาพและท่านผู้ชมทุกท่าน